อันว่ามันก็ไม่ผิดโปรตีนมันอยู่ในเตยแต่อีเจ้าดูว่าเคยไปอยู่ในกระเบน น่าเด้อ ให้ลูกเคยช่องน้อยเจ้าข้ามแดนก็อยู่ ติดร่างพ้นแล้วติดร่างแล้วเออแต่ถ้าเผื่อนกูไม่ตายไอ้ขวาป้าไปดิถ้าเผื่อนกูไม่ตายลูกกูไม่ติดร่างก็ไอ้เผื่อนมึงอ่ะบินลาดินโอ้ อันเผื่อนเออ อยู่บ้านเราเราทำรังให้กันกินกล้วยทุกวันไอ้นั้นซะว่าบินลาดุงแต่ไม่ใช่บินลาดิน โอ้นายวงหลาได้คบผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นคนเติบเติบขอบได้ อันในประธานาธิบดีสหรัฐเรียกว่าผมต้มกินช่องห่อคอยโอมาม่าอ๋อ
โอมาม่านี่ใหญ่มากไหมคะ
ไงไม่ไงไม่รู้พอพองออกแล้วหล่นถ้วยเลย น่าเดือ เดือดร้อนว่างนี้จำลำบากบ้านเราไม่ใช่พึงเคยเมืองนครนี่เป็นเมืองที่แข็งคนมาไหว้พระธาตุกันหาเนื้อวันนี้กูไปตึงจอดรถคนนั้นจีจีไปทางนี้น้องไปทางนั้นจอดตรงนี้ลานจอดไปวะพอลงตึง ป่าดอกไม้ไม้กำหนึ่งพอคุยไปสามสิบสามสิบเออสามสิบ ให้ตองกันจี้เป็น อ่าเนื้อพอไปประในเราออกมาไหว้ตรงนี้น้องมาถูกกัน ถูกกันเออดอกบัวกันพอไหว้เสร็จเขาว่าไม่ต้องไปปักไม่ไกลตั้งไว้ในธาตุนะน้องวะ ธุรกิจเออธุรกิจเมืองนคร รวยคนคนเราอ่าดื้อ แต่ว่าเรามาทำบุญได้บุญพี่น้องแควนแควนพี่ที่ใครดอกไม้อยู่ตรงนั้นวันนี้มาด้วยกำลังใจแล้วคนคนชาลาดพี่กูเจออเมริกาลาดว่าอิดกับเมื่อจับได้หลอกกับกูอ่าดื้อ กูไปเจอลุงม่วงกว่าว่านไหมยายลุงม่วงเจอเนื้อ
ให้ลงได้แต่รู้ว่ามาที่เมืองเป็ดไม่ไม่นี่เพิ่งลงจากเมืองเป็ดวันนี้ลงก็หวานเจี๊ยบลงก็ลงเลยแต่หวานเจี๊ยบเลย
อ่าเด้อมึงว่าเปลือว่าพวกไม่เอาหน่วยเปรี้ยววัน แต่แกว่าเปลือ
ไอ้มาหวานแรงลงก็เปรี้ยวๆหวานหวานกินกับเกลือได้แล้ววะ
อ่าเด้อ ฉลาดคนคนนี้ฉลาด ฉลาดเออฉลาด ฉลาดร้อยแหละอ่าเดือจังหวัดนุกกันแล้วขี้ยางนี่ซุนบอยก็กวน ไอ้โบหลักขี้ยางนี่กว่าป้าปราบไม่ได้เลยหลักแล้วมันสัตว์โจกแต่กันแล้วกูเกลียด อ่าเดือปราบไม่ได้ปราบยากพวกนี้มันสร้างนกกรงหลุนปีเศษเส้นรูป้ามาแคว้นไว้ทำกิ่งยางพอเห็นโจรเอ่อพอโจรพอเห็นเจ้าของสวนเดินผ่านนกกรงรองบอกเจ้ามันรองเปลือ
แควกระวิดแควกระวิดแควกระวิด
อ่าเด้อ ปราบยากปราบยาก ปราบยากโบเนียนอ่าเด้อ
ด้วยพระแก้วกับ แสดงว่านายทองมีดวงตาเห็นธรรมแล้วอมิตรพุทธอ่ะ มึงไปทำแบบนั้นมันไม่ได้เลยแก้วมันนักแรง โอ้โหโหนี่เท่าแรง ถ้าปนีอาจารย์ถ้าปนีผมก็คือว่านี่คิดกันนี่ครับ ไม่ใช่ว่าเรานั้นปั่นเปลือลูกเราเราเราอย่าไปใช้ดนตรีแบบนั้นเลย แต่เราขยับขยายทั้งนิด ขยับขยายปลือ เอ่อเวลาเราให้สิ้นกวดน้ำไรเราใช้จังหวะก็ตะกี้นี่ ที่ใช้ปั่นปลือลูกจันทำไม่ได้ ถ้าเราให้สิ้นแบบอินเดียอาจารย์ เราพระพุทธองค์ประสูติในประเทศอินเดียเราบอกว่าเราให้สิ้นแบบอินเดียนี่ก็มันไม่ใช่จะให้ไรนี่คือความหมายมันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมปลือลูกอาจสมมติผมมาวันนี้ จังหวัดสวัสดีครับท่านอาจารย์ ไม่ความเรืออาจารย์ก็นายต้องทำความเคารพอาจารย์ทุกตองกลับมาไหม สวัสดีครับท่านพระฤาษี ที่เคารพ วันนี้ผมได้มาพบ นั่งลงเคารพ อาจารย์ ไม่ความแบบเรือ ข้านายต้องสวัสดีอาจารย์เป็นบทกลอนเมื่อเนี่ยแกมึงเชื่อกูเถอะน้ำเต้าแกงบุ่งปลากับน้ำเต้าตำรวจแรงระดวงเท้ากันนี่เชื่อกูเถอะ มันเร็วที่น้ำเต้านู่ จะทำไม่ได้ลูกมันผิดพุทธบัญญัติเออเออผมผมผมหลอกทำอะไรอาจารย์น้องไม่